การที่จะอัปเกรดเป็น Youpikker ได้ คุณต้องซื้อสินค้าที่เรียกว่า Youpik Choice ว่าแต่ Youpik Choice คืออะไรล่ะ Youpik Choice คือสินค้าพรีเมียมคัดพิเศษสำหรับคุณจาก Youpik เมื่อคุณซื้อสินค้า Youpik Choice แล้ว คุณจะได้อัปเกรดเป็น Youpikker และจะมีรหัสคำเชิญเป็นของตัวเองทันที ในส่วนของวิธีการซื้อก็ง่ายดายมาก เพียงกดปุ่ม Youpikker ด้านล่าง เราก็จะเข้าสู่หน้า Youpik Choice เลือกสินค้าที่คุณอยากช็อปในหมวดหมู่ Youpik Choice เมื่อเจอของที่ถูกใจแล้ว ให้กดปุ่มซื้อเลย และทำการชำระเงินจนเสร็จสมบูรณ์ เมื่อสินค้าส่งตรงถึงบ้านคุณ เพียงเท่านี้ คุณก็ได้อัปเกรดเป็น Youpikker และมีรหัสคำเชิญเป็นของตัวเองทันที มา join community Youpikker กันนะ พร้อมรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ อีกมากมาย อย่าลืมติดตามข่าวสารพร้อม trick เด็ดๆ สินค้าดีๆ พร้อมแชร์ได้ที่ LinkedIn Youpik Thailand Facebook Youpik Thailand Instagram Youpik TH Line @YoupikTH.